ที่สุดแห่งความคุ้มค่าที่จะทำให้คุณประหยัดไปกว่า 500,000 บาทกับรถมือ 2 สภาพป้ายแดงรุ่นนี้เลย Toyota Fortuner Legender GR Sport Sigma 4 ปี 2022 คันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าคุ้มมากๆ
พบกับกอริลล่าคาร์โชว์รูมรถยนต์มือสองมาตรฐานใหม่ในทุกช่องทาง Facebook YouTube และ TikTok ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับพี่แมนอีกเช่นเคยที่โชว์รูมกอริลล่าคาร์นวนครอีกแล้วครับวันนี้พี่แมนอยู่กับตัวเรือธงนะครับจาก PPB ค่ายโตโยต้านั่นเองนะครับต้องบอกว่าเรือธงในรุ่นที่แบบพวกเราจับต้องได้กันนะยังไม่ไปถึงแบบปราโดอะไรขนาดนั้นนะเอานี้จบอยู่ที่ Fortuner ก่อนนะครับซึ่งตัวนี้คือตัวจบจากแบรนด์โตโยต้าครับในรุ่น Fortuner เนี่ยก็จะมีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น รุ่นรองท็อปรุ่นท็อปอย่าง Legender เนี่ยที่เราเห็นทั่วไปใช่ไหมแต่ตัวนี้นะครับก็มาอีกแล้วครับท่านสร้างความแปลกใหม่และความฮือฮาให้กับวงการยานยนต์เลยนะครับเพราะตัวนี้นะครับ Toyota Fortuner Legender เขาได้ Joint Venture กับสำนักแต่งกาซูเรคซิ่งซึ่งเป็นสำนักแต่งที่แบบโอ้โหขับรถแรลลี่แต่งอะไรแบบกระจุยกระจายมีตั้งแต่ Yaris GR Sport Corolla Altis GR Sport ทั้งมีทุกรุ่นแต่ทีเนี้ยเรามาอยู่ในความจบอย่างความภาคภูมิใจในออปชั่นที่เขาให้มากับรุ่นนี้กันครับอันนี้เป็นรถปี 2023 ครับวันนี้สามารถเป็นเจ้าของได้ในราคา1,300,000 นิดๆเท่านั้นออกใหม่มี2ล้านครับใช่ครับออกใหม่มี2ล้านหรือเอาตรงๆก็1.9 ล้านกว่านั่นแหละวันนี้เราประหยัดไปได้กว่า 500,000 และทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าค่าตัวจากออกใหม่ที่อยู่1.9 ล้านนั้นเขาให้อะไรมาบ้างเริ่มต้นเลยกับบอดี้ที่เป็นตัว Fortuner พื้นฐานเลยนะฮะและด้านหน้าเป็นกระจังหน้าใกล้เคียงกับ Legender ครับแต่มีการปรับแต่งมาในเรื่องของตัวนี้ ตัวเขี้ยวตัวนี้เขาจะหายไป ตัดให้ด้านลงใส่โลโก้ GR เข้าไปซึ่งตัวนี้เป็นของแท้ๆหมดเลยนะตัวนี้ก็ใส่คิ้วนิดนึง เพิ่มความหรูเพิ่มความสปอร์ตเล่นกับหลักอากาศพลศาสตร์หรือ Aerodynamic นะครับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามีให้นะครับกระถางต้นไม้หรืออะไรเนี่ยที่เรามองไม่เห็นในจุดอับเนี่ยมีเซ็นเซอร์เตือนให้อันนี้ ไม่ต้องเก็บสีนะ <laughs> บางคนเฉียวนะฮะไฟตัดหมอก LED ไฟ daylight แบบก้างปลานะครับพร้อมกับไฟ bi-beam projector ที่อยู่ข้างในนะครับเป็น dual projector ดีกว่าให้พูดว่างี้ดีกว่านะแล้วก็ตัวโลโก้นะครับจะเป็นโลโก้แก้วนะและข้างในนะครับจะฝังเซ็นเซอร์นะครับเบรกออโต้ไว้ให้ในนี้ไม่ได้มีแค่ความสวยงามแต่มาด้วยความปลอดภัย ฝากระโปรงด้านหน้านะครับคงคอนเซ็ปต์แบบ Legender เลยแต่ใส่โลโก้ของ Fortuner มาให้อันนี้เป็นของแท้จากโรงงานอันนี้ด้านหน้าเนี่ยพบกับความหล่อไปแล้วเพราะว่าหนึ่งเลยพวกวัสดุทั้งหมดเนี้ยมันจะเป็นสีดำตัดกับตัว body สีขาวเนาะทำให้รถมันดูแบบเอ้ยอะไรวะดูเหมือนกันดั้มจังเลยทีนี้ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะฮะในเรื่องของซุ้มล้อถ้าเป็น Legender ก่อนหน้านี้นะครับเขาจะเป็นสีดำ ท่านผู้ชมลองนึกภาพดูหรือ search Google ได้เป็นสีดำ แต่ตัวนี้นะฮะสาดมาเป็นสีขาวเลยตัวล้อนะครับคงคอนเซ็ปต์เดิมให้ล้อขอบ 20 มานะครับแต่ได้ลายเดิมเหมือนกันแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปนั่นคือสีเฉพาะรุ่นสำหรับ GR Sport เท่านั้นก็คือเป็นสีดำล้วนๆแบบนี้เลยเป็นรมดำเนาะและที่สำคัญข้างในนะครับเขาจะมีคาลิปเปอร์เบรกนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับทำสีทำโลโก้ GR Sport เข้าไปเพิ่มความเท่ความแซ่บความดุดันและเห็นเขาว่ากันว่าตัวนี้แรงขึ้นจริงๆและช่วงล่างเนี่ยปรับจูนใหม่ทำให้การขับขี่ในความเร็วสูงในการสาดโค้งดียิ่งขึ้นนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่ารถรุ่นนี้แพ้ทางตรงไหนรู้ไหมเวลาเจอถนนขรุขระเนี่ยอันนี้ต้องบอกเลยว่าเหนื่อยเอาเรื่องแต่ถ้าทางเรียบสาดโค้งเมื่อไหร่คันนี้กินขาดครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างมิติตัวรถกันดีกว่าว่าเจ้า Legender คันนี้จะสวยขนาดไหนตามไปชมกันเลยครับด้านข้างของตัวรถคันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าผมชอบมากๆปั้นท้ายใหญ่โหเอาเรื่องด้านหน้ารูลมโหมันดูเป็นแบบเขาเรียกว่ากระสุนทางเรียบดีๆนี่เองนะฮะและตัวนี้นะครับมาพร้อมกับสี two-tone อยู่แล้วครับสำหรับ GR Sport เนี่ยจะเป็นสีโทนเดียวก็คงแบบมีแค่ตัวเดียวนะสีดำล้วนแต่ถ้าเป็นสีขาวหรือสีแดงก็จะได้หลังคาดำมาโดยอัตโนมัตินะครับกระจกมองข้างเป็นสีดำตัวนี้ฝังกล้องด้านข้างไว้ให้แล้วก็มี Blind Spot Monitor ให้ด้วยอันนี้ชอบกุญแจรองรับ Immobilizer นะฮะล็อกและปลดล็อกได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสหรือกดผ่านทางกุญแจได้บันไดเป็นสีดำล้วนถ้า Fortuner รุ่นปกติบันไดตัวนี้จะเป็นขอบสีเงินด้านล่างตัวนี้จะเป็นสีดำแต่ตัวนี้ได้ดำล้วนไป GR Sport นะเนาะนะและตัวราวหลังคานะครับที่เป็นวัสดุโลหะสแตนเลสนะครับติดตั้งไว้ให้นะครับพร้อมกับติด rack ได้เลยนะครับเห็นช่วงล่างแบบปรับจูนดูแข็งแบบนี้แต่ผมมองดูว่าน่าจะขับมันน่าดูเลยเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยดีกว่าว่าเจ้า Fortuner ตัวนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์กับท่านผู้ชมบ้างใน Fortuner Legender 2.8 GR Sport Sigma 4 ปี 2022 คันนี้ครับขออนุญาตเปิดภายในมาชมความงามและความหรูหราในราคาเกือบ 2 ล้านกันบ้างดีกว่าครับผมเริ่มจากประตูเลยนะฮะเจ้าประตูตัวนี้นะครับสิ่งที่หายไปจาก Legender ต้องบอกก่อนว่าใครที่คาดหวังในเรื่องของไฟ Ambient Light ในรุ่นของตัว Legender ขับ 2 ขับ 4 2.4 2.8 ตัวอะไรตัวนั้นเนาะไม่มีแล้วนะรุ่นนี้ ให้นะครับความรู้สึกเป็นความสปอร์ตขึ้น อะไรที่มัน detail รู้สึกว่าดูแบบฟรุ้งฟริ้งเขาตัดออกเลย ตัวนี้นะฮะห้องโดยสารเขาทำเป็นโทนสีดำดำเงาดำด้านนะ แซมด้วยด้ายสีแดงเพิ่มความสปอร์ต เอาง่ายๆนะเผ็ดแซ่บอ่ะประมาณนี้ ตัวนี้เป็นหนังเดินด้ายแดงทั้งหมดเลย ตัวนี้จะเป็นสีเทารมดำนะครับ เป็น metallic นะ ตัวโลโก้สตาร์ทเป็น GR Sport แล้วเป็น push start นะฮะ ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวลองจะสตาร์ทดูก่อนนะ ไม่อยากขึ้นด้วย ไม่กล้าขึ้น การสตาร์ทแต่ละครั้งนะ จะมีอิโมจิของ GR Sport เพิ่มขึ้นมานะครับ โอ้โห อลังการมาก และคันนี้นะ หน้าปัดมาดบันเนี่ยก็จะเป็นออกสีเหลือบๆแดง ตามมาด้วยพวงมาลัย พวงมาลัยนะครับ จะเป็นหนังเดินด้ายแดงนะ แล้วก็มี center สีแดงตรงนี้นะครับ มันคือรถสปอร์ตของแท้มาจากโรงงาน มีเปลี่ยนเกียร์แบบ Paddle Shift แล้วก็ Sequential ที่หัวเกียร์ตรงนี้ได้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ตัววัสดุเบาะก่อนเลยดีกว่า ก่อนที่จะไปอุปกรณ์จุกจิกหรืออำนวยความสะดวกทั้งหลาย ชอบมากครับ ดีไซน์นี่คือรถแข่งดีๆนี่เองท่านผู้ชม ตัวนี้นะฮะพนักพิงหลังเป็นหนัง Alcantara ไปยันจนถึงหลังด้านล่างไปยันก้นไปยันขาเลย เอางี้ดีกว่ามันลาดยาวแบบนี้นะครับ เดินด้ายแดงนะฮะ ตัวหัวหมอนสลักโลโก้ GR Sport อันนี้ของแท้แน่นอนไม่มีใครจับสับเปลี่ยนได้ ตามมาต่อกับสิ่งอำนวยความสะดวกดีกว่าท่านผู้ชมนะฮะ ตัวจอตัวนี้คงคอนเซ็ปต์เดิมเหมือน Legender ปกติเลยแต่เป็น gen ใหม่ มันจะแรงขึ้น มันก็จะแบบกระตุกน้อยลงประมาณนี้ ส่วนเรื่องกล้องเนี่ยก็ยังสามารถเปิดแบบ 360 องศาแบบ Full HD ได้ ตัวนี้นะฮะมันเปิดได้จริงๆ ต้องบอกก่อน นี่เปิดแล้วจะชัดแบบนี้ท่านผู้ชมนาฬิกาคงคอนเซ็ปต์เดิมเอาอย่างนี้ ได้เครื่องเสียง JBL มานะครับ มี Subwoofer tweeter อะไรทุกอย่างมาครบเลยได้เป็นในแบบ Air Duo Zone ซ้ายขวาแยกอิสระนะครับ เป็น Air Auto มีระบบ DAC ด้วยคือระบบ DAC นะครับ ก็คือไม่ใช่แข่ง DAC ทางตรงแบบนั้นนะ แต่เป็นระบบควบคุมทางลงลาดชัน ซึ่งตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ Sigma 4 และมีตัวล็อกเฟืองอัตโนมัติให้ด้วยนะ เวลาล้อหลังเนี่ยหรือล้อใดล้อหนึ่งมันลอยเนี่ยมันล็อกเฟืองให้เลยเขาเรียกล็อกเต้นอ่ะประมาณนั้นนะครับ หรือที่เรียกกันว่า diff lock นั่นแหละท่านผู้ชมนะฮะแต่มันจะแปรผันอัจฉริยะเนอและอีกอย่างหนึ่งมี wireless charging ให้ ตัวฐานเกียร์ผมชอบเขามาเป็นโทนดำอยู่แล้ว ก็ใส่ดำด้านมาให้ด้วยมาพร้อมกับลายคาร์บอน อันนี้คือต้องบอกกันว่าเท่สุดๆวัยรุ่นชอบนะฮะ มีปุ่ม Eco Mode Normal Mode Sport Mode ปรับให้นะครับ พร้อมกับอัตราเร่งเครื่องที่ดีเยี่ยม 200 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตร เอาดิ และเดี๋ยวผมจะขึ้นมานั่ง และเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง feeling การนั่งเป็นอย่างไร โอ้โห ต้องบอกก่อนท่านผู้ชมนะฮะสำหรับ Fortuner ตัวนี้นะฮะ ขึ้นมาแล้ว คือต้องบอกก่อนว่ามันขับช้าไม่ได้แน่ ๆ เลยอ่ะ คันนี้มันมาพร้อมกับความชิ่งนะ ความชิ่งนี่เอง ตัวนี้นะครับ ไอตัวคอนโซลเนี่ยห้องผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยข้างคนขับเนี่ยก็จะมีกล่อง cool box ให้เหมือนพวกพี่ๆรีโวนั่นแหละน้องๆรีโวอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ตัวเบาะข้างคนขับก็ปรับไฟฟ้าเบาะคนขับก็ปรับไฟฟ้า ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคแอร์แบ็กมีให้ครบ ตัวนี้ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวไฟแต่งหน้าเขามีมาให้นะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนขับ หรือคุณจะเป็นคนนั่ง มีมาให้อยู่แล้วไม่แคล้วคลาดกันโอเคนะวัยรุ่น ทีนี้นะครับเรื่องระบบความปลอดภัยเดี๋ยวเราให้ฟังเลยอันดับแรกนะ ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนมีให้นะครับรถไม่ออกนอกเลนแน่ ถ้าคุณออกนอกเลนโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยว ระบบจะดึงพวงมาลัยกลับพร้อมกับเสียงเตือนให้1ทีอันนี้ช่วยได้เยอะนะครับแล้วก็ระบบเบรกออโต้คันข้างหน้าเบรกกระทันหัน คุณเหยียบเบรกไม่ทัน ระบบจะช่วยคำนวณ ก็ใช้ได้จริง 80% ก็ถือว่าดีนะ ดีกว่าไม่มีเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง Cruise Control ตัวนี้มีให้แล้ว แต่อย่าลืมครับ ในเมื่อเขามีระบบเบรกออโต้ให้ นั่นหมายความว่ามีระบบประมวลผลความใกล้ความไกลของรถคันข้างหน้าแปรผันได้ครับ ตัวนี้เป็น Adaptive Cruise Control นอกจากแรงแล้วก็ยังมีอุปกรณ์นะฮะที่ช่วยเหลือความสะดวกให้ผู้ขับขี่เนี่ยเยอะมากตามต่อด้วยเรื่องระบบความปลอดภัย แอร์แบ็กรอบคันจ้ะท่านผู้ชมมีระบบ G-Connect เอาไว้ติดตามรถหายด้วยนะสำหรับตัวนี้นะครับค่าตัวเนี่ยอยู่ที่1.9 ล้านกับแรงม้า แล้วก็ตัว material ที่เราได้รับไป ผมมองว่าไม่แพงเลยนะ ถ้าเรามีกำลังซื้อเนี่ยเราก็จะได้อะไรที่มันไม่เหมือนใคร แล้วมันก็จะดูพรีเมียมมากขึ้น แต่วันนี้เราไม่ต้องซื้อแพงแล้ว เราสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาแบบ1.3 ล้านกว่าๆจากราคาเกือบ2ล้านนะ แล้วตัวนี้ได้ปี 22 ประกันศูนย์นะฮะ ยาวๆถึงปี 2027 เลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารตอนหลังกันดีกว่าว่านั่งสบายไหมตามไปชมกันเลยจ้า ห้องผู้โดยสารตอนหลัง Fortuner Legender ก็จะเหมือนกับรุ่น Legender ปกติแหละครับ ตัว GR Sport ก็จะได้ Material เพิ่มขึ้นมานิดนึง มีช่องเสียบปลั๊กไฟเป็น USB Type C 2 รู ช่องวางโทรศัพท์ แล้วก็ช่องปลั๊กไฟ AC 220 โวลต์นะฮะ โอ้อย่าเอานิ้วจิ้มไปเลยนะ จิ้มรู้เรื่องเลยนะฮะ แล้วก็ด้านหลังสามารถพับเบาะได้อะไรได้นะครับ มีที่ห้อยแกง มีที่จับตรงนี้ แต่ว่ารุ่นอื่นนะ ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยข้อเสีย ตัวนี้ไม่น่าจะทำมาไว้เพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับห้องผู้โดยสารตอนหลังมากนักสำหรับรุ่นอื่นต้องบอกก่อนว่าตัวเสา B เนี่ยเขาจะมีคานขึ้นให้เลยนะ อย่างปาเจโร่เนี่ยคู่แข่งเนี่ย MU-X เนี่ยมีคานดึงให้เหมาะสำหรับผู้เฒ่าแก่แสดงว่ารถรุ่นนี้ทำมาเพื่อวัยรุ่นแน่เลยจริงไหมครับเนี่ย หรือถ้าใครเห็นต่างก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะฮะ เดี๋ยวแมนพาไปดูด้านหลังกันดีกว่าว่าตัวเนี้ย จะเหมือนรุ่นอื่นๆไหม ตามไปดูกันเลยจ้า กับ GR Sport คันนี้ เจ้า GR Sport คันนี้ได้ใจผมไปเลยเมื่อมองจากผ่านทางท้ายรถ สปอยเลอร์เนี่ยจะมีทั้งหมด2 layer 2สีเลยนะครับ ถ้าตัวรถเป็นสีแดงเนี่ยไส้ในจะเป็นสีแดงเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นสีดำจะเป็นดำล้วนหมดเลย อันนี้ผมชอบมาก เท่มาก เท่ระเบิดจริงๆ ตัวนี้แต่งไฟมาให้เพิ่มอันจริงๆ ถ้าใครไม่ชอบถอดออกได้นะ ต้องบอกกันว่าตัวนี้ได้ไฟ Fortuner มาเต็มๆ ไฟท้าย LED คงคอนเซ็ปต์แบบ Legender ครับ แถมไฟเลี้ยวก็เป็นแบบ Sequential ด้วยเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมีให้มาถึง 5 จุด โอ้โห ให้มาเต็มเหนียว ยางอะไหล่มีให้ ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้า โลโก้ GR Sport นี่เดี๋ยวให้ดู เปิดปิดไฟฟ้าแล้วจะเป็นแบบนี้ เราจะเห็นเบาะแขวนทั้งหมดเลยนะฮะที่อยู่ในนี้ตามสไตล์ Fortuner นะครับ นี่เลยจะนั่งก็ได้จะเก็บของก็ได้สามารถพับแบ่งได้เลย แล้วตัวนี้นะครับมีพรมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนว่าภายในรถคันนี้สวยมากจริงๆ ภายนอกเหรอเขาเน้นหล่อเอ้าเราอยากรู้ว่าคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่โปรโมชั่นเท่าไหร่อะไรยังไง เดี๋ยวไปดูตามคลิปถัดไปครับ โอ้โห รีวิวกันขนาดนี้ไม่ต้องขับก็รู้แล้วครับว่ามันดีขนาดไหน มาต่อกันเลยครับกับตัวด้านเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เราได้เป็นเครื่อง GD ที่จูนมาจากโรงงานจากสำนักแต่งการ์ตูเล็กซิ่งนะ ต้องบอกว่าอะไรที่จูนแรงออกมาจากโรงงานเนี่ยเขาอะคำนวณมาแล้วเพียงพอเครื่องไม่พังแน่นอนต่อให้เค้นขนาดไหนเอาจริงๆนะ200 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตร ผมว่าเอาเรื่องนะกับรุ่นนี้ที่เหลือก็อยู่ที่ว่าใครจะอยู่หลังพวงมาลัย แล้วก็ใส่ใจเรื่องของความปลอดภัยขนาดไหนก็เท่านั้นเอง ผมมองว่าวิ่งได้ทั่วไทยแหละได้ทัวร์ขับสีด้วยคุ้มเกินท่านผู้ชม ในเรื่องของการคัดเกรดคุณภาพรถของเรานะครับ เราก็มีการตรวจสอบให้มากกว่า 344 จุดนะ เอาใหม่นะ 344 จุดจากบริษัทที่ชำนาญการจากประเทศญี่ปุ่น ที่ชื่อว่า Goo Inspection แบบนี้นะครับ เราตรวจสอบอย่างเคร่งครัดครับเขามุดลงรูใต้รถเลย ไม่ว่าจะเป็นช่องแชสซีตรงนี้นู่นนี่นั่น ภาย body ภายในห้องเครื่อง เสียบกระทั่ง OBD หรือ ECU เสียบไปเลยอ่านค่าทุกอย่าง จนทำให้รู้ว่าเราจะได้รถเลขไมล์แท้ๆรถคันนี้เดิมจริงๆ ถ้าไม่เดิมไม่ได้จอดอยู่ตรงนี้แน่นอน ใครที่กำลังมองหาเจ้า Fortuner คันนี้นะครับ คุณสามารถที่จะประหยัดไปได้มากกว่า 500,000 บาทจากการออกใหม่ อันนี้เชียร์เลยนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเนี่ย ถ้าจัดไฟแนนซ์นะ ผมให้เลย 0.99% โอ้โห อันนี้ the best แล้วนะ รับรถไวสูงสุดได้ 30 นาที ออกรถแบบไหนได้ สามารถทำฟรีดาวน์ได้นะฮะ ดาวน์เริ่มต้นได้ที่ 0%จะซื้อสดก็คุ้มครับ เพราะตอนออกใหม่เนี่ยเราเห็นกันอยู่ที่1,900,000กว่าบาท วันนี้สามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียงแค่1,300,000กว่าบาทเท่านั้นกับที่กอริลลาคาประหยัดไปต่ำๆกว่า 500,000 บาท และสำหรับใครครับที่มองหารถรุ่นนี้อยู่ ระยะทางที่คุณเดินทางไปกับเขาหรืออยู่กับเขาเนี่ยจะทำให้คุณยิ้มเต็มที่แน่นอน เพราะหนึ่งเลยค่าดูแลการรักษาอยู่ในค่าใช้จ่ายหรือ การใช้เงินที่ต่ำมากๆ เพราะ Toyota ขึ้นชื่ออะไรหาง่าย ซ่อมก็ไม่แพง แถมไปที่ไหนก็มีศูนย์ไว้คอยรับบริการทั่วประเทศไทย อันนี้อุ่นใจแน่นอน และตัวนี้นะครับยังมี warranty ศูนย์นะครับยาวนานถึงปี 2027 เลยทีเดียวครับ มั่นใจได้เลยคุณได้รถแท้ๆไปใช้แน่นอน ใครที่มองหา Fortuner รุ่นพิเศษตัวจบ หรือที่เรียกกันว่าราชัน PPV ต้อง Fortuner Legender 2.8 GR Sport Sigma 4 ปี 2022 คันนี้ครับ ใครสนใจคอมเมนต์ใต้คลิปนี้และเจอกันที่โชว์รูมกันแล้วค่ะ วันนี้พี่แมนต้องขอตัวลาไปก่อน เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลลาขารักรถรักคุณ สวัสดีครับ